หลายปีที่ผ่านมาสังคมไทยมีความแตกแยกทางความคิดมากขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากการที่ค่านิยมที่แตกต่างกัน การหันกลับมายึดหลักปฏิบัติตามค่านิยม สิบสอง ประการ จะช่วยทำให้เราเข้าใจความเป็นไทย และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แม้จะมีความคิดต่างกันก็ตาม ค่านิยม สิบสอง ประการที่เราควรปฏิบัติประกอบด้วย หนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม สาม กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ สี่ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม ห้า รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน เจ็ด เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง แปด มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักการเคารพผู้ใหญ่ เก้า มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิบ รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักอดออมไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น มีไว้พอกินพอใช้ ถ้าเหลือก็แจกจ่ายจำหน่าย และพร้อมที่จะขยายกิจการเมื่อมีความพร้อม เมื่อมีภูมิคุ้มกันที่ดี สิบเอ็ด มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา สิบสอง คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง ค่านิยมที่หนึ่ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เราทุกคนต้องปกป้องและแสดงความเคารพต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยความเหมาะสม ไม่ดูถูกเหยียดหยาม ไม่ทำลายสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประพฤติตนเป็นคนดีของโรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ค่านิยมที่สอง ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม คือต้องไม่ลักขโมย คดโกง ไม่พูดจาโกหก หลอกลวง เสียสละทรัพย์สิน แรงงาน เพื่อคนอื่นและส่วนรวม มีความอดทน อดกลั้น ต่อสิ่งที่ยั่วยุที่ผิดๆ ไม่เป็นนักเลง อันธพาล และก่อกวนผู้อื่น ค่านิยมที่สาม กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ คือต้องแสดงความเคารพ กราบไหว้ต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ และผู้ใหญ่ อย่างถูกต้องเหมาะสม ช่วยเหลืองานที่เหมาะสมตามวัย ไม่แสดงความก้าวร้าว เกลียดชังต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ และญาติผู้ใหญ่ ค่านิยมที่สี่ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ศึกษาค้นคว้า หรืออ่านหนังสือทุกวัน เอาใจใส่ทำการบ้าน ทบทวนบทเรียน และทำงานที่ครูมอบหมายจนสำเร็จ ค่านิยมที่ห้า รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม อนุรักษ์ สืบสานต่อวัฒนธรรมประเพณีตามความสนใจได้เหมาะสมตามวัย และสามารถแสดงออกหรือเข้าใจในวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และประเพณีไทยที่งดงาม ค่านิยมที่หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน ปฏิบัติตนตามศีลธรรมอันดีงาม เหมาะสมตามวัย มีความสัตย์ ให้ความช่วยเหลือ แบ่งปันสิ่งของเครื่องใช้ต่อเพื่อนและผู้อื่น อย่างเหมาะสมตามวัย ค่านิยมมาจากคำภาษาอังกฤษว่า value ถ้าเปรียบค่านิยมเป็นวัตถุดิบที่นำไปผลิตลักษณะนิสัยของคนในสังคม ผลผลิตที่ออกมาคือ คุณค่าที่เกิดเป็นความประพฤติดีงามของคนในสังคม คือเป็นสังคมที่มีคุณค่านั่นเอง
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้
ค่านิยมก็เป็นความคิดพื้นฐานหรือเป็นแนวทางพื้นฐานของชีวิตค่ะ ซึ่งถ้าเรามีความคิดพื้นฐานหรือมีแนวทางชีวิตที่ดีตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ชีวิตเราก็ดีสังคมก็ดีประเทศชาติก็ดีค่ะ ถ้าเปรียบชีวิตเราเหมือนกับตึกนะคะ ค่านิยมก็เหมือนกับพื้นฐานหรือรากฐานของตึก ซึ่งถ้าเกิดรากฐานดีต่อให้มีอะไรตึกนั้นก็ยังอยู่ได้ค่ะ ชีวิตเราก็เหมือนกันเนาะ เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดี ถ้าเรามีรากฐานชีวิตที่ดีคือมีค่านิยมที่ดีอ่ะ มันก็จะพาให้ชีวิตเรารอด สังคมรอด ประเทศชาติก็รอดค่ะ ซึ่งการรักชาติศาสตร์กษัตริย์นับเป็นค่านิยมที่หนึ่งที่ดีเลยนะคะ เพราะทำให้สังคมเราเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แล้วก็อบอุ่นค่ะ การซื่อสัตย์ต่อกันก็ทำให้สังคมอยู่ด้วยกันอย่างไม่ต้องหวาดระแวง เป็นสังคมที่น่าอยู่ เสียสละก็มีการแบ่งปันกันถูกไหมคะเมื่อเรามีเราเป็นสังคมที่มีการแบ่งปันเราก็จะมีความสุขทุกครั้งที่เราอยู่ในสังคมนั้นสังคมน่าอยู่ขนาดไหนอะอดทนทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จ และเมื่อเราประสบความสำเร็จรวมๆกันหลายๆคนก็กลายเป็นสังคมประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะกตัญญูก็สร้างความสุขไงตัวเราเองก็มีความสุขใจที่เราเป็นคนดีเป็นคนกตัญญูนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณก็มีความสุขที่เห็นเราเป็นคนที่กตัญญูสังคมเมื่อมีความสุขก็อบอุ่นเนาะอย่างน้อยๆนะคะเด็กๆต้องรู้นะคะการใฝ่หาความรู้นะคะมันจะมีบทหนึ่งเคยได้ยินไหมคะว่าเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนค่ะเพราะงั้นเนี่ยการใฝ่หาความรู้ก็ทำให้เรามีอาชีพที่จะทำนะคะนอกจากนี้ความรู้ยังทำให้เราเนี่ยปรับตัวเข้ากับสังคมได้ ความรู้เนี่ยยังทำให้เราเนี่ยรู้จักรักษาตัวเองรักษาสุขภาพอายุยืนนะคะทำให้ไม่เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวด้วยการรักษาวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยมีความภูมิใจในเอกลักษณ์แล้วก็ภูมิใจในความเป็นไทย เวลาเราไปเห็นวัฒนธรรมต่างชาติเราอาจจะมีความตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าความอบอุ่นเนี่ยจะสู้ไม่ได้เลยกับการที่อยู่ในวัฒนธรรมไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมเนี่ยที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เราเกิดค่ะทุกครั้งที่เราเดินเข้ามาอยู่ในวัฒนธรรมไทยเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นน่ะถึงแม้เรายังไม่ได้พูดแต่คนอื่นแต่เราก็รู้สึกว่ามันอุ่นใจกว่าการที่ไปอยู่ในวัฒนธรรมของคนอื่นที่ไม่ใช่วัฒนธรรมไทยมันปลอดภัยและอบอุ่นมากเลยนะคะ ต้องเราต้องช่วยกันรักษาวัฒนธรรมนี้ไว้นะคะการมีศีลธรรมนะคะก็อยู่ในสังคมที่เห็นอกเห็นใจกันการที่เราเห็นอกเห็นใจกันเราก็ไม่เบียดเบียนกันสังคมที่ไม่เบียดเบียนกันเป็นสังคมที่น่าอยู่เด็กๆก็คงชอบเนาะไม่มีใครกลั่นแกล้งเราเราก็ไม่กลั่นแกล้งคนอื่นไปแล้วก็มีแต่ความสุข